แล้วถ้าเราไปแอบถ่ายคลิปเขา
ตำรวจเจอแล้วยึด
อ่า
มือถือปรากฏคุณมีสื่อลามกไว้ในระบบคอมพิวเตอร์
อ่า
มือถือ
มือถือ
แชร์ให้เพื่อนอยู่ในกรุ๊ปไลน์อยู่
มาสมมติไม่ได้แชร์เราดูของเราคนเดียว
ก็เก็บว่าสื่อลามกก็มีความผิดอ่ะ
พูดจริงไง
จริง
จริงเหรอ
รีบลบก่อนเลยเพราะ
เหรอตำรวจจับแล้วก็เห็นคอมที่มันมีหนังผู้ใหญ่นี่ก็โดน
โดนเพราะฉะนั้นแนะนำไปดูในกรุ๊ปไลน์ของเพื่อนส่งก็พออย่าเซฟ
เอ้ย
ทำบุญเยอะๆจะได้ไม่ซวย
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยไอ้หนังญี่ปุ่นเนี่ยที่เขา ดูกันทั่วโลกก็ดูไม่ได้เหรอพี่
ประเทศไทยมันคือสื่อลามกอ่ะประเทศญี่ปุ่น
มันดูไม่ได้เหรอ
หนัง AV มันถูกกฎหมายนะ
ใช่ประเทศญี่ปุ่นอเมริกาอะไรแบบทั่วโลกมันก็ถูกกฎหมายนะ
แต่ประเทศไทยมันผิดไง
เหรอ
ประเทศไทย
สมมติไปโหลดคลิป แบบนางเอกคนนี้สวยดีไปโหลดมาเก็บไว้ในมือถือนี่
ผิด
ผิด
ครอบครองสื่อลามกอนาจาร
และโทษคืออะไรพี่โทษคืออะไร
ทางมันก็มีทั้งปรับและจำอ่ะแต่ศาลก็น่าจะปรับแหละ
แต่ ปรับนิดๆหน่อยๆ
แต่โทษที่หนักกว่าเนี่ยจะคุยกับเมียยังไง